<laughs> เข้าคำให้ใหญ่เลย
แก้มกินกินลำไยเก้าดู
เอาดำก็กินดำ
เออ เออ
แก้มเอาเอาแก้วน้ำขยับออกจากจานไข่หน่อย เยี่ยม
พ่อหนูจับแก้วหรือหนูจับแก้ว
เอออ่ะ
โอ้ย ก็แก้มให้ไปตลาดก่อน
รอดาวมา กลับเมื่อไหร่ไม่กลับแล้วมั้ง
ก็วันพุธนี้
อืม
มันไม่ดังก๊อกแก๊กด้วยไข่เจียวกับข้าวผสมมามันดังก๊อกแก๊กเลย
การไปเลยเป็นอาทิตย์แต่บอกไปอ่ะ
อืมลองทำดู
ฮะอะไรนะกิน
มันจะผสมกับข้าวในปาก
กินผัก
มันดังก๊อกแก๊กเวลาเราอ้าลองทำดู
แบบนี้เหรอ
ข้าวจะหมดจานแน่
เอาใส่เนี่ย
อ่ะ
เหรอ โอ้
อ่ะ เฮ้ยได้ยินไหม
ตลาดก่อนเด้อ
มันได้ยินไหม
เดี๋ยวยายพัดมาเล่นอีก
เฮ้ยได้ยินเหรอ โอเค
เดี๋ยวตาจะไปธุระกับพ่อ
เราเล่นกันใช่ไหม
เอานั้นไปให้หมดโผงไอ้ก้าไม้
แก้อย่าง
ก้าเนี่ยไอ้พัฒนาใช่ไหมบอกให้พ่ออุ้มไป
อ๋อ
เนี่ยเปิดทาง
พ่อ เดี๋ยวหนูมีเกมอะไรให้เล่นตอนหนูฮะ หนูแกล้งทะเลาะกันแล้วพ่อก็บอกว่า ต่อยมวยกันเหรอตลกอะ
อ๋อหนูแกล้งทะเลาะกันไม่แค่ไม่ตาลป่ะ ไม่ไม่แขวนเสื้อไม่ตาล
ไม่ต้อง
เฮ้ยนี่
ไม่ตาล
คุณพิซซ่าดีกว่า
นั่น
เอ๊ะ
อ่ะสลัดผัก
เอ๊ะ เมื่อวานหนูจับกบหรือว่าหนูจับหนูแม่ตาลเอาไม้ซ้ำ <laughs> ฮะ หนูหกล้มจับไม้แขวนเสื้อบอก
มีเอ็กคนกินไข่เจียวกับ
ใช่ปะ ที่ร้องไห้อ่ะใช่ไม่ใช่
เอ็ก
อะ
สลัดผัก
แก้ม แก้มหกล้มจับไม้แขวนเสื้อบอก อะ
เอ็กคนกินพิซซ่า
ใช่ปะ
พิซซ่านี่นะ
แก้ม ใช่ไม่ใช่ ไม่ตอบ
สลัดผักดีกว่า
ชอบมันนานกับไข่เจียว
โอ้สงสัยจะหกล้มจับไม้แส้ ไม้แขวน ใช่ปะบอกตาก่อน
บอกแล้วนะเข้าอ่ะ
ฮะ
ก็ก็แบ่งน้องมาหนีเข้าอะแบ่งกันคนครึ่ง แบ่งให้น้องอีก
ลองแล้ว
อร่อยไหมไข่เจียวตีลังกาของพ่อ
สู้ไข่เจียวผึ่งไม้แขวนไม่ได้ <laughs> ฮะไข่ไข่เจียวผึ่งไม้แขวนอะไรอร่อยไหม แก้วบอกตาดิ อร่อยปะ แก้มกลัวแม่ตีปะ แก้มบอกตาดิไม่กลัว กลัวไม่กลัว บอกก่อน ไม่กลัวเออโหบอกไม่ตาเลยไม่กลัว
วัว
โอ้โห นึกก็ไม่กลัว แล้วกลัวแล้วทำไมต้องทำ ฮะ แล้วใครต้นรถตาก็วันละเก้าหรือแก้ม
ไม่ใช่หนู
ใครอะ
ไม่ใช่หนู พ่อปลา
นี่ตานอนอยู่เก้าต้นรถดังปุ๊บอะตารู้เลย
ตา ตา
แก้มเก้าตดรถตาตาได้ยิน
ไม่ใช่ ตาต่างหาก
พ่อดู ถึง
อืม
หนูก็ถึง
โอ้ชนละ ไปไหนแก้มอ่ะ
ล้างมือ
อ๋อไปล้างมือเหรอ อิ่มแล้วใช่ไหม ก้าวอ่ะ
ยังไม่หมดยังไม่เกี้ยงนับ <laughs> นั่นเอายังเลย
มันอิ่มแล้วก็อร่อยด้วย
ต้องให้เกี้ยงนับ ไอ้ก้าวต้องให้เกี้ยงนับก่อน ยังไม่เกี้ยง
เช็ดมือ
สยองขวัญ
มีผ้าเช็ดมือไหม
สยองขวัญ
เอาผ้าเช็ดมือมาด้วยดิแก้มเนี่ยกางเกงลายอะไร
พ่อสยองขวัญน่ะอยู่มัน
แล้วเปากางเกงสีอะไรมาไว้เช็ดมือไป
พ่ออยู่เป็นคนเดียวไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ดูสยองขวัญดูที่ของสยองสยองขวัญ
จะยอมคนยังไง
ดูที่สยองขวัญ ดูดูดูสยองขวัญ
ยายลำพันธ์กลับแล้วเหรอ
ไปซื้อพักเดี๋ยวก็มา
โอ้ไก่พ่อมันวิ่งไล่ปี้กันอะ ว่างว่างว่างอะ
กาละครั้งหนึ่ง ที่เขียนได้ตกใจตื่นนึกก็ฝันว่าเข้าห้องน้ำ ตกใจมาที่นอนเปียกหมดแม่เครียดตื่นแต่เช้ามืด ได้ลุกมาซักผ้าปูที่นอนหนู ใช่ไหมพอตาล้อหนูหนูก็เครียดโมโหกระโจนกัดใบหูตัวเองสามครั้งไม่ถึง ฮะ กระโจนกัดใบหู
อิ่มหรือยังเนี่ย อิ่มกันหรือยังก้าวอิ่มยัง
อื
นี่มันเกี่ยวพี่เก้านะเป็นรูปทรงสติกเกอร์ที่แม่คือติดเป็นโครงกระดูก
ม อื ม
แก้ม
อิ่มกันหรือยัง
แก้ม
ล้างมือ
แก้มกระโจนกัดใบหูด้วย
วันนี้ขอไม่พูดนะวันนี้ขอพูดไม่ชัดไม่รู้เรื่องได้ไหม
แล้วแต่
กินน้ำแล้วก็ไม่ต้องลืนไม่ต้องพูด
ไม่ต้องลืน โอ้แก้มกระโจนกัดใบหูสามทีไม่ถึง
อืมอืมอืม
ก้าวอิ่มยังแก้มอิ่มแล้วอะ
อืม
อิ่มแล้ว
อืม
เก็บไปแก้มช่วยพี่ก้าวเก็บไป
แต่หนูกินแค่คำเดียวพอ
กินมดแล้วโดกินมดแล้ว
พอ
ไปช่วยช่วยพี่ก้าวเก็บเร็ว
ไข่อะ ก้าวกินมดไข่อะกินเล่นในมดเลย
เก็บ
ฮะ
แล้วจานไปแช่
ครับกินไข่ทั้งหมดแล้วมั้งหนู
อืม
เออ
กินน้ำแล้วเลย
อืม อืมอืม
อืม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  อืม
บอกว่ามันเอาไปกินเองแล้วไม่เติมเอง
อืม
พูดไม่รู้เรื่องหรอก
เออเรากินให้มดเสียดาย
น้อง กินน้ำอยู่
กินให้หมดเลยเสียดายอืม
อืม อืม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  โอ้อีกรอบเลย เอาอีกรอบเลย
แกมาน้ำไปกินไปกินไปถุยเล่นทำไม
หัวใจเต้น
ข้าว อย่าไปทำอย่างนั้นไม่ดี
อืมอืมอืม
ไอ้หมดแล้วก็เอาจานไปเก็บ
เอาจานไปแช่เลยลูกเอาไปแช่อ่างอ่ะอ่างล้างจานนะไป
ก้าว แก้มไปส่งพี่เอาเอาเอาจานไป เก็บแล้ว
กินน้ำก่อน
เอาจานไปแช่เลย
อืมอืมอืม อืม อืม
ดูแค่นี้ก็พูดในซาดแล้ว
ไป เอาจานเอาแก้วไปเก็บ พี่ก้าวเอาจานไปแก้มเอาแก้วไปไป เร็วเออ เก่งมากไปหัวหัวหัว ระวังหัว
เอาแก้วไปล้างด้วยนะน้อง
ระวังหัวระวังหัว ได้
เอาแก้วไปล้างด้วย
เรียบร้อย